อาร์เตต้าพร้อมดวลแมนซิตี้เกม เอฟเอคัพศุกร์นี้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเผยว่า ทีมของเขาพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทีมที่ดีที่สุดในโลกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเกม เอฟเอคัพรอบที่ 4 ในคืนวันศุกร์ที่ 27 มกราคมนี้เวลา 3 นาฬิกา สำหรับทั้งสองทีมกำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนักในพรีเมียร์ลีกเพื่อตำแหน่งแชมป์ โดยปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งจ่าฝูงหลังจากลงสนามไป 19 นัดมี 50 คะแนน และแข่งน้อยกว่ารองจ่าฝูงแมนซิตี้อยู่ 1 นัด มีคะแนนนำอยู่ 5 แต้ม จากรายงาน อาร์เตต้ารู้สึกว่าทีมของเขากำลังเผชิญหน้ากับทีมที่มีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เป็นทั้งเพื่อนและอดีตเจ้านายของเขาด้วย ผมหวังไว้เสมอว่าการชิงตำแหน่งแชมป์ระหว่างทั้งสองทีมจะเป็นอย่างนั้นในสักวัน และมันกำลังจะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ แต่นั่นจะไม่เปลี่ยนมิตรภาพหรือความทรงจำที่เรามี ไม่ว่าเขาจะมีความสำคัญในชีวิตผมแค่ไหน เราทั้งคู่ต่างเต็มใจที่จะปกป้องสโมสรและเอาชนะด้วยวิธีการที่ดีที่สุด